ครับสวัสดีครับวันนี้เกษตรซิตี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาแนะนำอุปกรณ์ PE นะครับที่ต่อกับระบบน้ำ PE นะครับไม่ว่าจะเป็นการวางระบบน้ำ PE ไว้สำหรับการพ่นหมอกหรือวางระบบน้ำ PE สำหรับระบบน้ำหยดก็ตามนะครับหรือว่าวางระบบน้ำ PE สำหรับสปริงเกอร์ก็ตามนะครับเราก็สามารถใช้ข้อต่อ PE ได้ทั้งหมดเลยนะครับนี่เรามาแนะนำกันแบบของจริงเลยนะครับอันแรกนะครับสาย PE นะครับสาย PE นะครับก็จะมีอยู่หลายขนาดมากนะครับก็จะมีตัว 16 มิล 20 มิล 25 มิล ส่วนแรงดันของมันนะครับก็จะมี pn 2.5 หมายความว่าทนแรงดันได้ 2.5 บาร์นะครับแล้วก็มี pn 4 บาร์นะครับก็คือทนแรงดันได้ 4 บาร์นะครับอย่างตัวนี้เป็นต้นนะครับตัวนี้นะครับเป็น PE สามารถทนแรงดันได้ 2.5 บาร์นะครับส่วนตัวนี้เป็น PE สามารถทนแรงดันได้ 4 บาร์นะครับมีเพื่อนๆหลายคนก็สงสัยนะครับว่าเอ๊ะ16 มิลเทียบกับได้กี่นิ้วนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนตารางให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์อย่างที่ 2 กันนะครับเดี๋ยวตามมานะครับ นี่ครับอันที่ 2 เจอพอดีเลยเป็นตัวกรองนะครับตัวกรองของ PE นี่คือสำคัญนะครับหน้าที่ของมันนะครับเป็นตัวกรองพวกทรายหรือว่าหินก็ตามนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันไปอุดตรงมินิสปริงเกอร์เรานะครับหรือว่าเป็นตัวป้องกันการอุดที่หัวพ่นน้ำหยดของเรานะครับนี่ครับตัวกรองก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับตัวกรองดิสกับตัวกรองตะแกรงนะครับนี่ผมเปิดให้ดูนะครับตัวกรองก็จะมีทั้งนี้อย่างนี้นะครับเขาเรียกว่ากรองตะแกรงนะครับตัวกรองจะมีทั้งกรองตะแกรงและกรองแบบดิสนะครับนี่นะครับ ต่อมานะครับอุปกรณ์ที่ 3 ของ PE นะครับก็คือตัวต่อตรงนะครับข้อต่อ PE นะครับจะมีหลายขนาดบ้างนะครับอันนี้เป็นข้อต่อ PE นะครับเป็นต่อตรงนะครับจะมีทั้ง 16 มิล 20 มิล 25 มิล 32 มิลนะครับมีหลากหลายขนาดมากนะครับข้อต่อตรง PE นะเขาต่อกันอย่างนี้นะครับนี่อันนี้คือของจริงเลยนะครับนี่ต่ออย่างนี้นะครับ ได้เลยแล้วอีกข้างนึงก็ใส่ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับอันที่4นะจะเป็นข้องอนะครับอันนี้คือข้องอข้องอก็มีหลากหลายขนาดนะครับก็มีทั้ง 16 มิล 20 มิล 25 มิลอย่างที่ผมเคยได้กล่าวมานะครับข้องอก็ต่อกันแบบนี้นะครับงอ นะครับข้องอต่อมาอุปกรณ์ที่5นะครับก็จะเป็นตัว3ทาง3ทางก็เอาไว้แยก PE นะครับ นี่ครับ3ทาง ต่อมานะครับอันที่6นะครับเป็นข้อต่อนอกนะครับ PE ต่อ PVC นะครับมีทั้งขนาด 20 มิลต่อด้วยท่อ PVC 4 หุ่นนะครับแล้วก็25 มิลต่อด้วย PVC 6 หุ่นนะครับอันนี้เดี๋ยวผมต่อให้ดูนะครับ อันนี้เป็น PVC ต่อนี้นะครับ นี่ อันนี้เป็น PE นะครับ นี่ครับ ก็จะต่อกันแบบนี้นะครับ ต่อมาอันที่7นะครับเป็น3ทางต่อนอกนะครับหมายความว่าตรงนี้สามารถต่อ PVC ได้2ข้างนี้ต่อ PE นะครับอันนี้จะสำคัญมากนะเพราะว่าเวลาเราต่อ PVC ออกเป็น PE นะครับอันนี้จะใช้เยอะมากนะครับอย่างนี้นะครับเวลาต่อนะครับ นี่ PE นะครับนี่ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อันดับที่8นะครับเป็นอุปกรณ์นี้ครับวาล์วน้ำ PE นะครับวาล์วน้ำ PE ก็จะมี 16 มิล 20 มิล 25 มิล 32 มิลแล้วแต่ขนาดนะครับอันนี้เอาไว้สำหรับต่อ PE โดยเฉพาะนะครับ ต่อมาอันที่9นะครับเป็นตัวอุด PE นะครับเวลาเราต่อ PE ปุ๊บแล้วมันเสียหรือว่ามันใช้ไม่ได้นะครับเราก็สามารถเอาตัวอุดนี้นะครับเอามาอุดได้นะครับตัวอุดนี้ก็ขายเป็นแผงนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมาครับอันที่10นะครับเป็นมินิสปริงเกอร์แบบปีกผีเสื้อนะครับเป็นแบบนี้ครับปีกผีเสื้อนะครับเวลาการใช้งานเนี่ยครับเขาก็จะเจาะตรงท่อ PE นะครับแล้วก็ปักแบบนี้เลยนะครับ11นะครับเป็นอุปกรณ์น้ำหยดนะครับตัวนี้นะครับเช่นกันนะครับเขาก็จะเจาะตรงท่อ PE นะครับ แล้วก็ใช้หัวน้ำหยดนี่ครับเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับปักเข้าไปนี่นะครับ แบบนี้นะครับแต่ถ้าเราเจาะเพลินไปหน่อยนะครับที่ผมบอกเมื่อกี้เราก็ใช้ตัวปลั๊กอุดของเรานี่นะครับดึงมาหนึ่งหัวนะมาเสียบตรงนี้แทนนะครับเป็นการอุดที่เราเจาะผิดพลาดขึ้นไปนะครับต่อมานะครับอันดับที่12นะครับอันนี้พลาดไม่ได้เลยครับเป็นอุปกรณ์เจาะ PE นะครับอันนี้ต้องมีเลยนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์เจาะ PE นะครับเขาใช้อุปกรณ์นี้นะครับเจาะ PE เพื่อให้เป็นรูนะครับ อันนี้ต้องมีเลยนะครับอันดับที่13นะครับเป็นสายไมโครนะครับสายไมโครเนี่ยเข้าไว้สำหรับเวลาเราจะดึงน้ำนะครับจากท่อ PE นะครับเพื่อไปตรงจุดที่เราปลูกพืชอยู่นะครับเราต้องใช้สายไมโครสายเล็กๆนะครับเพื่อวางระบบน้ำไปนะครับสายไมโครเนี่ยมันก็จะมี4/7 มี5/7นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับอันนี้คือสายไมโครนะครับมีทั้งสีดำนะครับแล้วก็มี อีกสีหนึ่งนะครับ นี่คือสายไมโครนะครับเวลาเขาติดตั้งเขาทำไงนะครับสายไมโครเนี่ยครับสายไมโครเนี่ยครับเวลาติดตั้งนะครับเขาจะเอาสายไมโครมาตรงนี้มานะครับเอามาใส่กับ PE แล้วก็เอานี้มาใส่หัวมินิสปริงเกอร์หรือว่าหัวน้ำหยดนะครับใส่ตรงนี้นะครับเมื่อเราวางระบบน้ำมันก็สามารถไปตรงพืชที่เราต้องการได้นะครับ อันดับที่14นะครับเป็นตัวต่อสายไมโครนะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับต่อสายไมโครเนี่ยเขาไว้ต่อระหว่าง PE นะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ กับสายไมโครนะครับ นี่ครับ นี่ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วด้านนี้เราก็ต่อ กับสายไมโครนะครับโอเค อันดับที่15นะครับอันนี้เรียกว่าเสามินิสปริงเกอร์นะครับอันนี้ไว้ปักกับดินอันนี้ก็จะใส่หัวสปริงเกอร์เข้าไปนะครับเพื่อให้มันอยู่ความสูงเพื่อให้สามารถเหวี่ยงรดน้ำได้นะครับ นี่คือเสามินิสปริงเกอร์ที่ประกอบเรียบร้อยแล้วนะก็จะประกอบไปด้วยเสามินิสปริงเกอร์สายไมโครนะครับต่อ PE แล้วก็ตัวมินิสปริงเกอร์ข้างบนแบบนี้นะครับต่อมาครับอันที่16นะครับมินิสปริงเกอร์นะครับแบบเหวี่ยงนี้นะครับนี่เลยนี่ครับ มันก็สามารถให้น้ำที่เยอะกว่าปกตินะครับนี่นะครับมีหลากหลายขนาดบ้างนะครับเวลาต่อนะครับสามารถต่อแบบนี้ได้เลยนะครับปักอย่างนี้ได้เลยนะครับ นะครับต่อแบบนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะใช้เสามินิสปริงเกอร์ช่วยด้วยก็ได้นะครับ วันนี้นะครับก็แนะนำถึงอุปกรณ์เบื้องต้นนะครับที่มือใหม่นะครับหรือว่าคนที่ต้องการจะวางระบบน้ำ PE ครับที่จำเป็นต้องรู้นะครับคือจริงๆแล้วนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับมันก็จะมีอย่างอื่นอีกเยอะๆนะครับเช่น timer ก็ตามนะครับ solenoid ก็ตามนะครับหรือว่าไอตัว pop-up ก็ตามนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับสามารถจะหาซื้อได้นะครับจากร้านค้าใกล้บ้านท่านครับแต่ยังไงก็ตามนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับพงเกษตรอุตรดิตถ์199นะครับที่ช่วยเอื้ออำนวยสถานที่ให้ผมได้ใช้ของจริงนะครับมาบอกเพื่อนๆนะครับแล้วยังไงนะครับถ้าเพื่อนท่านใดนะครับมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างได้เลยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับก็ฝากติดตามนะครับเพจของพงเกษตรอุตรดิตถ์199นะครับแล้วก็ทาง Shopee และ Lazada ของพงเกษตรได้เลยนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับครับผมขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับ